วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day และการบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านข้าว หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี โดยในงานได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอปราชญา อุ่นเพชรวรากร นายอำเภอเกาะจันทร์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ในงานประกอบด้วยการจัดฐานการเรียนรู้ แบ่งออกเป็น สี่ ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการทำน้ำหมักชีวภาพ สอง ฐานการปลูกพืชหลังการทำนา สาม ฐานการเรียนรู้การผลิตฮอร์โมนไข่เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าว
เป็นน้ำตาลนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแล้วก็ปกตินะใช้เป็น ไอ้กากน้ำตาลนะครับ ผมก็จะดีเหมือนกันนะครับ ผม
สี่ ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนั้นยังมีหน่วยงานต่างๆในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมจัดนิทรรศการและให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกร เช่น สถานีพัฒนาที่ดินชลบุรี สำนักงานประมงจังหวัดชลบุรี สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดชลบุรี ชลประทานจังหวัดชลบุรี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี สำนักงานตรวจบัญชีและสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชลบุรี ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดชลบุรี เป็นต้น โดยในวันงาน ท่านนายอำเภอปราชญา อุ่นเพชรวรากร ให้เกียรติสาธิต การฉีดพ่นปุ๋ยฮอร์โมนไข่ ในพื้นที่นาของเกษตรกร โดยเป็นการลดต้นทุนการผลิต ช่วยให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีลงอีกทางหนึ่ง
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง